ยังไงทิศยังไงเป็นอะไร
ยางระเบิด
ฮะ
ยางระเบิด
โอ้โหชิบหายวันวันพันฝาเรื่องในภาพไปดูดิมันระเบิดยังไง
ไปดูสิไปดูมันเป็นยังไง
อ้าว
ลองดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับ วันนี้นะครับดูโน่นเดี๋ยวดูไปดูรถไถกันครับ วันวันพันฝาเรื่องเลยครับ วันวันพันฝาเรื่องเลยเดี๋ยวดูแล้วกัน แม่นี่แหละบอกแล้วผลของการกินไวอาก้าเนี่ยแหละ ผลของการกินไวอาก้าเยอะก็เป็นอย่างนี้แหละ ผลของการกินไวอาก้าเยอะเป็นอย่างนี้แหละ ยางรั่วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ายางรั่วดูพวก ใช่ป่ะพวก
นี่ระเบิดระเบิด
ระเบิดอ๋อนี่ระเบิด เรื่องบรรลัยไม่ต้องกลัวไว้ใจทีมงานน้าโค้กได้ เราก็บอกเลยให้กินไวอาก้าน้อยๆหน่อยกินไวอาก้าน้อยๆหน่อย โตกับเพื่อนเลยเราเนี่ยนะลัด โอ้โหดูเอาแล้วกัน FC พี่น้องร่วมชาติ โอ้โหดูนี่ระเบิดนี่ระเบิดนี่ นี่เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งแม่งโรเตี้ยเลยแล้วไถแม่งกระทะติดพื้นอ่ะ กระทะติดพื้นอ่ะ โอเค โอเคแค่นี้นะ